อยู่กับผมฟุกเองครับวันนี้เราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Schedule One นะครับด้วยความที่ว่าช่องเราเนี่ยก็มีซีรีส์ของเกม The Sims ของพี่วิทย์คาริฟูนะที่ว่าเป็น dealer เหมือนกันนะแล้วผมก็เห็นว่าเกมนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะคล้ายกันนะก็คือเราจะได้รับบทเป็น dealer นั่นเองนะครับมาถึงเขาจะให้เราตั้งชื่อองค์กรของเราก่อนเลยองค์กรของเราชื่อว่า Sleep with me Free Weed ละกันนะครับ <laughs> มาแล้วครับ TVGS Present Schedule 1 ให้เสียงภาษาไทยโดย ฟุกเองครับ มาถึงก็ให้สร้างตัวละครของเรานะครับ มี preset มาให้ โอ้สามารถเลือกเป็นผู้หญิงผู้ชายได้ด้วยอะนะ ตาแดงๆจะไว้ใจได้กาโอ้
เลือดไฟยังอยู่นาน
<laughs> วันนี้มันก็แดงเกิน อะไรประมาณนี้แล้วกัน กำลังดีนะครับ อุ๊ย แล้วก็สามารถปรับตาเล็กตาใหญ่ได้ เอาแบบนี้แล้วกัน น่ารัก อันนี้คือแบบกินกาแฟมาเต็มที่ไม่ไหว เราเป็นสายอินดิก้านะครับ เนี่ยตาจะหนีบๆหน่อยสายอินดิก้านะเออ
เลือดไฟยังเลี้ยงสั้น
<laughs> ลืมตาไหวมันได้ไหมสามารถเลือกชุดของเขาได้ครับ เอาเป็นประมาณนี้แล้วกันกางเกงยีน ทรงก็คุ้นๆเหมือนกันนะเนี่ย มีหมวกให้ใส่ได้ด้วยนะครับ แต่ว่ามันบั๊กนะเป็นประมาณนี้แล้วกัน จัดไปฮะ มาแล้วฮะ มาถึงนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องกดแท็บขึ้นมาดู message เหมือนจะมีใครสักคนนึงน่ะส่งข้อความมาหาเรา คุณน่ะเหมือนจะมีปัญหาอยู่ใช่ไหมล่ะตอนเนี้ย อย่าใช้โทรศัพท์ส่วนตัวเลย ไปหาโทรศัพท์สาธารณะใช้ดีกว่า นี่เลยฮะเฮ้ยเพื่อนเหมือนว่าตอนนี้น่ะนายจะมีปัญหาอยู่ใช่ไหมเราแต่ว่าโชคยังดีนะฉันน่ะเก็บเงินเอาไว้บางส่วนน่ะเล็กน้อยแถวนั้นที่ลานสเก็ตน่ะอันนี้หรือเปล่าเนี่ยที่เป็นรูปตาลบาดอยู่เนี่ย โอเคครับ แล้วเขาก็มีเงินมาให้375 บาท Talk to the manager in the motel officer อันนี้ไง motel แล้วก็นี่ officer สวัสดีครับคุณดอนน่าพอจะมีห้องให้ผมเช่าไหมครับมีสิจ๊ะห้องละ75 ดอลลาร์ต่ออาทิตย์น่ะก็น่าสนใจดีจัดไป1ห้องแล้วตอนนี้เราก็น่าจะสามารถ check out motel room ได้แล้ว เราสามารถเช็คได้ไหมเราสามารถเลือกห้องได้หรือเปล่าว่าเราอยู่ห้องไหนน่ะถ้าสมมติว่าเราอยากอยู่ตรงนี้ล่ะเนี่ยวิวสวยๆแบบนี้ดูเหมือนว่าเราจะอยู่ได้แค่ห้องนี้ห้องเดียวนะครับรีวิวห้องพักกันหน่อยครับมีพัดลมไม่รู้ว่าติดหรือเปล่านะเปิดติดหรือเปล่าไม่รู้แล้วก็มีเตียงมีโคมไฟมีทีวีแล้วก็เหมือนจะเครื่องเล่นเกมหรือเปล่าเขาบอกว่าให้เราไปโทรหากับลุง uncle นะครับแต่ว่าดูในโทรศัพท์เนี่ยเหมือนจะไม่มีแฮะหรือว่าต้องกลับไปที่โทรศัพท์สาธารณะหรือเปล่านะอันนี้ไง โอเคตู้อยู่นี่เป็นยังไงเนี่ยได้ห้องแล้วใช่ไหมล่ะถึงเวลาที่นายเนี่ยต้องไปซื้อของแล้วน่ะคุณลุงเนลสันโทรมาให้เราเนี่ยไปที่ร้าน hardware store นะครับอยู่ตรงนี้เป็นรูปดาวนี่ไงด้านหน้าจะอุ้ยเดี๋ยว <laughs> ใครเอาเห็ดมาตั้งไว้ตรงนี้น่ะแดนฮาร์ดแวร์นะครับร้านนี้น่าจะเป็นร้านที่คุณลุงเนลสันน่ะให้เรามาใช่ไหมล่ะสวัสดีครับคุณลุงแดนวันนี้ผมขอมาซื้อของหน่อยครับผมไม่สามารถที่จะซื้อของได้เพราะว่าที่นี่น่ะเขาไม่รับเงินสดอย่างนั้นเหรอ ชิบหาย ทำไงวะเนี่ยอ๋อนี่ไง ตรงนี้มีตู้ ATM อยู่ด้านหน้าพอดีนะครับทำการฝากเงินทั้งหมดไป กลับมาที่ร้านอีกครั้ง สวัสดีครับลุงแดน ผมกลับมาซื้อของแล้ว เราจำเป็นที่ต้องซื้อของ 3 ชิ้นนะครับ ก็คือเต็นท์ปลูก weed นั่นเอง แล้วก็ดินนะครับ บัวรดน้ำไปเพื่อน 3 อย่าง ผมไม่ได้ซื้อของไปทำอะไรเกี่ยวกับสิ่งผิดกฎหมายเลยนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอะไรด้วยครับ ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลยครับผมไม่มีพิรุธอะไรทั้งนั้นฮะ ไป ไปเพื่อนกลับบ้าน ไม่มี ผมปกติ ผมโปร่งนี่กลับมาที่โมเตลของเราครับเขาจะให้เราทำการวางเต็นท์นะครับ ผมจะวางไว้เป็นตรงนี้เลยแล้วกัน โอเคได้มา 2 เต็นท์นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะใส่ดินลงไปได้ ฉีกถุงก่อนปึ๊บ โอเค แล้วก็ต้องจับถุงเอาไว้ครับออกต้องกด A กับ D นะครับ ในการเอียงถุงนะ จับไว้เทดินลงไปครับ ใส่ไปสุด ใส่สุดเลย ไม่ต้องโกหก โอเคครับ เรียบร้อย ก็ต้องเติมน้ำ เติมน้ำไป อ๋อ ต้องกดค้างด้วย ได้น้ำมา กดเติมน้ำไป เหมือนกัน เทให้สุด เทตามจุดที่ต้องการ เรียบร้อยครับ แล้วนี่ยังไงเนี่ย ไม่มีซอยอย่างนั้นเหรอ เอาแล้วไอ้ในกระถางนั่นคืออะไรนะ หยิบไม่ได้แล้วเหรอ คุยกับคุณลุงเนลสันนะครับ คุณลุงเนลสันจะให้เราไปซื้อ weed seed นะครับ ไปซื้อเมล็ดพันธุ์ weed นั่นเองที่ร้านอัลเบิร์ตฮูเวอร์นะครับ มันอยู่ตรงไหนวะ ลองดูแผนที่ ซื้อกับใครเฮ้ย หรือว่าเราจะต้องซื้อ อุ้ย ปกติครับ ไม่มีอะไร ไม่มีพิรุธ ไม่มีพิรุธอะไรทั้งนั้น ปกติ เหมือนกับว่าเราจะต้องไปซื้อเมล็ดพันธุ์นะครับ แต่ว่าเมล็ดพันธุ์น่ะไปซื้อที่ไหนล่ะ เอาเป็นว่ามาซื้อซอยก่อน สวัสดีครับคุณลุงครับ ดินหายไป1อัน ผมมาซื้อน่ะทันไหม อ่ะจัดไปครับ10 บาท แล้วก็เก็บเอาไว้อย่าให้หาย เฮ้ย อันนี้ร้านสเก็ต มีร้านสเก็ตด้วย แต่น่าจะยังไม่มีตังค์ซื้อในตอนนี้ เฮ้ย กดตัว V <laughs> กดตัว V ดูตัวเองได้เหรอวะ แจ๋วเลย ต้องไปหา dealer หรือเปล่านะ ให้ตายเถอะ ต้องไปซื้อ weed seed ที่ไหนวะ เอาเป็นว่ามารดกลับมารดน้ำก่อน <laughs> ไม่รู้ว่าไปซื้อที่ไหน เอาเป็นว่ามารดน้ำก่อน ฉีกถุงไป เททับไปเลย ด้านนอกนะครับ มีเคอร์ฟิวด้วยนะ ถ้าออกไปข้างนอกตอนนี้นะอาจจะโดนจับได้นะ อุ้ยเสียงน่าตกใจนะเนี่ย ตอนคืนแบบเนี้ย ไม่น่าออกไปเลยให้ตายเถอะในยามวิกาลแบบเนี้ยไม่ควรออกมาข้างนอกเลยนะอุ้ยเดี๋ยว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 อุ้ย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 ตำรวจแล้ววะที่แดงๆนั่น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 อุ้ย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  ผมเปล่านะ ไม่มีอะไรทั้งนั้นนี่ไงอัลเบิร์ตฮูเวอร์อ๋อโอเคครับเราต้องส่งออเดอร์ไปให้เขาอะนะว่าเราอยากได้อะไรบ้างนะครับ30 บาทอย่างนั้นหรือจัดมา1 seed นะครับ30 บาทโอเคเอา2อันแล้วกันของจะพร้อมในอีก1ชั่วโมงนะครับโอเคครับทำการสั่งของเรียบร้อยโอ้โหเวลาเดินไวมาก น่าจะประมาณ4 ทุ่ม ต้องรอนะครับผมรอ40 นาทีนี่ปิดก่อนปิดก่อนไม่มีพิรุธไม่มีพิรุธทั้งนั้น ปิดปิดเลย จะพร้อมในอีก4 นาทีอย่างนั้นหรือแต่ว่าคืนนี้ก็ไม่น่าออกแล้วใช่ปะ หรือเราจะลองออกดูดิ Behind Thompson Construction Collect Dead Drop โอเคไปลองดู ไปแล้วกูไปแล้วลองดูซิว่าออกมาค่ำคืนแบบนี้นะฮะ จะเป็นอย่างไรนะมานี่หรือเปล่าฮึบ มันอยู่ตรงไหนวะแย่แล้ว สวัสดีครับพี่ มีคนปะว่าแต่ทอมสันนะมันอยู่ตรงไหนนะให้ตายเถอะลืมไปแล้วน่ะ ทอมสันทอมอุ้ยอุ้ยตำรวจชิบหาย ไปนู่นแล้วโอเค <laughs> กูตกใจยิ่งกว่าเจอผีอีกตำรวจนี่ไงทอมสันอ๋อโอเคแล้วกูก็วิ่งหาสักไกลเลย มีไฟฉายไหมเนี่ย มืดเหลือเกินหลังทอมสันคอนสตรักชั่นอันนี้เปล่ามีไหม นี่ไง โอเคครับ View Desktop แล้วก็ได้มา2อัน ได้มาแล้วครับเมล็ด weed ของเรากลับบ้านเลยกลับมาถึงห้องของเราครับแล้วก็ทำการปลูกหย่อนลงไปเอ้าต้องเปิดก่อนเปล่าวะ <laughs> เราต้องเปิดก่อนไอเวียน โอเคเอาจุกออกไป ลงไปเลยต้องเอาดินกลบอีกทีหนึ่งสวยงาม อันนี้ด้วย เอาออกไป ดินกลบรดน้ำซะหน่อยครับเดี๋ยว <laughs> ผิดทาง รดน้ำให้น้อง เพื่อความชุ่มชื้นแล้วก็รออย่างเดียวนะภารกิจต่อไปนะครับก็คือการต้องเก็บวีดแล้วก็ซื้อของแล้วนะก็คือค่ำคืนนี้ไม่น่าจะมีอะไรให้ทำแล้วนอนแม่งเลย ตื่น 7 โมง วันนี้เราก็ไม่ได้อะไรครับ <laughs> ในวันแรกได้ EXP มาอย่างเดียว Street Rat 1 สามารถทำอะไรได้บ้าง EXP อุ้ย โอ้โห มาถึงมันต้นแบบนี้เลยเฟี้ยวมากอุ้ยจะ <laughs> รดน้ำผิดทางตลอดเลยไปอีกรดน้ำให้น้องมีรถแบบ auto ไหมระบบ auto ไปฮะในวันนี้ไปซื้อของกันต่อแต่ว่ามีอยู่65 บาทเท่านั้นเองนะเราจะเป็นที่จะต้องเก็บของกันหรือเปล่าสวัสดีครับลุงแดนผมมาซื้อของอีกแล้ว Packing Station โอ้โหซื้อกรรไกร trimmer นะครับ10 บาท baggie นะครับ baggie 10 อันถุงซิปล็อก10 อันอันนี้ก็น่าจะเฟี้ยวแล้วแต่ว่าเดี๋ยวมีตังค์เดี๋ยวค่อยมาซื้อ Packing Station เพิ่มแล้วกันนะเหลือเงินอยู่45 บาทนะครับตอนแรกก็เอาเป็นประมาณนี้ไปก่อนแล้วกันนะแล้ว100 บาทนะกูจะไปหาจากไหนวะเนี่ยอันนี้คืออะไรเขาบอกว่าสามารถใส่ดินลงไปได้ ลองดูไปเอาติดชิบหายใส่ได้ไหม ฮึบอะไรยังไงเป็นเงินออกมาให้1 บาทอ๋อเราเหมือนกับว่าเราเอาของไปใส่เราก็จะได้มาอ๋อหรือว่าเราสามารถเอาขยะมาใส่ได้หรือเปล่าวะนี่คือการเริ่มต้นหรือเปล่าไปอีก1ชิ้นเฮ้ยดอกอะไรไม่รู้ ดอกไม้ใบหญ้ากูเก็บหมดแล้วตอนนี้กระป๋องขวดเรดบูลขวดเบียร์อ่ะลองดูสิหลายอันละ ลองดูเฮ้ย เอาเรื่องอ๋อนี่คือการหาเงินขี้บุหรี่ก็สามารถซีไซเคิลได้หมดเลยหรือเปล่าให้ตายเถอะและนี่ก็คือวิธีหาเงินอีกหนึ่งอย่างใช่ไหมเล่าเรากลับมาดูต้นไม้ของเราน่าจะใช้อ๋อนี่ไงสามารถที่จะเก็บเกี่ยว ต้นวีดได้แล้วครับ ใช้ มีดใช้กรรไกรทิม ตัดใบตัดน้องออกครับนี่นี่ โอเคเอามันหายทั้งต้นเลยเหรอวะ ตัดน้องตัดน้องออก โอเค แล้วเราก็ได้ weed มาอีก 16 ดอกนะครับ อุ้ยนี่ไง ได้ใบมาด้วย แต่ว่าไอ้พวกนี้ อ๋อ ถังขยะ เดี๋ยวนะ ลองดูซิ ถ้าเราใส่ไปจะได้ตังค์ไหม เอาเดี๋ยว <laughs> หายไปเลย ปึ๊บแต่ว่านี่ทิ้งแล้วทิ้งเลยหรือเปล่า โอเคฮะ พอจะเข้าใจมากขึ้นแล้ว เอาเป็นวางอย่างนี้ก่อนละกันนะครับ แล้วก็เราเอา weed บรรจุได้หรือเปล่าวะ ต้องซื้อที่บรรจุก่อนใช่ไหม คราวนี้รู้ way แล้วครับ เดี๋ยวต้องไปหาขยะมาขายเพิ่มนะครับ สวัสดีครับลุงแดนผมมาซื้อของอีกแล้วครับ นี่ผมเห็นอันนี้นะ เจ้าถุงขยะอันนี้ โอเคเอาแค่ 20 บาทอันนี้ก็แล้วกัน สวยงาม น่าจะเป็นที่เก็บขยะของแท้ โอเค เราเก็บมาแล้ว แล้วเราสามารถเก็บได้ประมาณ อ๋อ มีบอกด้วยนะครับ 35% แล้วตอนนี้ แจ๋วมาก เก็บรัวเลย แล้วไม่ต้องเก็บทีละชิ้นอีกแล้วนะ ขวดนงขวดน้ำครับ คราวนี้กูรักโลกขึ้นมาเลยนะ พอเวลารู้ว่ามันได้ตังค์นะใช่ไหม <laughs> เก็บให้หมดถังเต็มเป็นที่เรียบร้อย ลองดูซิ จะได้อะไร เอาไปเท ปึ๊บ โอเคครับ ลองดู ปึ๊บ อุ้ย 20 บาท ก็ถือว่าไม่เลวอะนะ ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับ คราวนี้แหละขยะหมดเมืองบอกเลย <laughs> กูหยอดทุกวันเลย นี่ โอ้โห ขยะบานเลย เนี่ยใครมาลืมจิงกระบอง ลืมเข็ม ลืมบุรุษ อะไรแล้วเนี่ย เต็มไปหมดเลย ในห้องเราก็มีอันนี้อยู่ นี่จำได้ ไอ้เจ้าพวกนี้สามารถเก็บไปขายได้เช่นกันนะครับ แล้วก็เอาไปใส่อันนี้เหมือนเดิม สรุปกูไม่ขายแล้ววีดเนี่ย กูเก็บขยะขายไปซะละ <laughs> ชิบหาย มาฮะ ได้มาอีก 17 บาทครับ สวยงาม ถึงก็ต้องปีนถังขยะกันแล้วฮะ เดี๋ยวนี้ ลูกบาสเก็บได้ไหม <laughs> โอเค สวยงามครับ คราวนี้แหละ ไม่หลับไม่นอนละ เป้าหมายของเรา 100 บาท 100 100 เอาให้ได้ 100 ในวันนี้ ก่อนที่ร้านจะปิดอะนะ ไม่รู้ว่าบุหรี่เนี่ยขายได้ดีหรือเปล่า แต่เจออะไรก็เก็บไว้ก่อนนะ เฮ้ย ขยะหมดไปได้ยังไงน่ะ มีอีกไหม นี่ไง มีขยะ มีขยะที่ไหนก็ตามไปเก็บที่นั่นครับ แถวนี้เยอะมากๆ ไอ้เจ้าโซนตรงนี้ใส่เข้าไป 19 บาท มานะครับ คราวนี้เราน่าจะได้เป็น pack station มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในระหว่างทาง กูเก็บให้หมดเลย เก็บหมดไม่สนลูกใคร เราจะพยายามเก็บแต่กระป๋องอะไรพวกนี้แล้วกัน ไม่รู้ว่าไอ้พวกบุหรี่เนี่ยจะมีประโยชน์อะไรนะใช่ไหม ลืมไปว่าลุงน่ะรับแต่เงินสดอะชิบหาย ฝากให้หมดเลย 112 บาทนะครับ สวัสดีครับลุงแดน มาซื้อ pack station 1 อันเป็นประมาณนี้ฮะ แต่ผมว่าเราน่าจะต้องหาดินอีกสักอัน โอเค อันนี้ก็ได้ ติ๊ดๆๆเก็บของ ขายขยะ อุ้ยจะเอาดู <laughs> หล่นหมดชิบหาย น่าจะต้องซื้อดินปลูกอีกเยอะๆเลยนะ ซื้อได้ 1 อัน โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาใกล้จะมืดอีกแล้วครับในวันนี้หลังจากที่เก็บขยะกันมาทั้งวันเลยนะ มา โอเค กลับมาที่ห้องของเราครับ แล้วเราก็ทำการวาง pack station เลยครับ เป็นประมาณนี้ แล้วก็ use packing station นะครับ เราสามารถเอา weed มาได้ไหม เอา weed มาวางแล้วก็เอาถุงมาแพ็กเกจนะครับ แล้วก็แพ็คเลย โอเค ใส่เข้าไปครับ ซิปล็อกเรียบร้อย ไปแล้วครับ โอ้ เป็นอัตโนมัติ อัตโนมือ เรียบร้อยครับ เราได้เริ่มการเป็น dealer ที่แท้ true แต่ว่ามันยังไม่จบกระบวนการนะครับผม ต้องเหลือเอาไปส่งลูกค้าอีกนะ แล้วแพ็คไปแล้วมีเสียงรถตำรวจนะกูต้องรู้สึกยังไงวะเนี่ย มาจับกูหรือเปล่าเนี่ยชิบหาย แล้วหลังจากที่เรามี weed แล้วทำยังไงต่อวะเนี่ย อุ๊ยตกใจ กูตกใจเสียงหวอมึงมาก แล้วนี่คือกูเอาออกไม่ได้แล้วจริงๆเหรอวะเนี่ย แม่งอยู่ในนี้ยาวเลยชิบหาย เสียตังค์ฟรี Product เราสามารถ list for sale ได้ไหมเราลองเพิ่มราคาได้ไหมเพิ่มเป็น 40 เลย ชาร์จเลย Wait for the message from customer นะครับ โอเค รอ message จากลูกค้านะในระหว่างนี้เราก็น่าจะสามารถ อุ้ย กูตกใจ นึกว่าโดนตำรวจเล่น เราก็น่าจะสามารถที่จะเก็บขยะ อ๋อ นี่ไง มี message มาแล้วฮะ มีคนต้องการ OG 3 อันในราคา 125 นะครับอ่ะแน่นอนดิไอ้หนุ่ม นี่กูไปส่งให้เลย แน่นอนดิพวก ไม่ต้องห่วง เจอกันที่ลาน skate park จัดไป เราจะเริ่มใกล้ส่งของได้แล้ว ในอีก 1 นาที ไปแล้ว ภายใน 5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง เราต้องรีบไปส่งที่ลานสเก็ต ให้ตายเถอะ ว่าแต่ลานสเก็ตมันอยู่ไหนวะ ชิบหายแล้ว อันนี้สนามบาสลานสเก็ตอ๋อนี่ไง วิ่งขึ้นข้างบน วิ่งมันอ๋อลานสเก็ตหน้าบ้านไอเวน กูวิ่งไปซะไกลเลย มาเพื่อน สวัสดีครับ โอ้ย <laughs> ไอ้เจ๊ สวัสดีครับคุณเจสซี่ โอ้โห เจ๊ตาขวางมากๆเลย นี่ครับ ผมมีของจะให้ เจ๊เอาไปเลยฮะ เอาไปโลดนะครับ 125 สวยงามครับ อื้อหือเฮ้ย โอ้โห แล้วเจ๊ซัดเลยเหรอ ผมซัดบ้างได้ไหม ลองดู เฮ้ย นี่ไง เราจุดสูบเลย อุ้ย สูบเป็นเพื่อนเจ๊เลย โอเค เหลืออยู่ 6 อันนะครับตอนนี้ หลังจากที่ขายไป 3 อัน แล้วก็สูบเอง 1 อันนะฮะ แต่ก็ดูเหมือนว่าการขาย weed นะครับ จะดีกว่าการเก็บขยะไปขายดีกว่าแน่นอนอยู่แล้วอะ Buy a trash bag from อ๋อ อันนี้เราเทขยะไปจนเต็ม ต้องไปซื้อถุงขยะมา อ๋อเต็มแล้ว โอเค เอาไว้นี่ก่อนแล้วกัน แล้วเราก็ต้องรอ contact จากลูกค้านะครับ รอลูกค้าคนใหม่ หรือว่าของกูมันแพงไปหรือเปล่าว่า 40 ดอลนะทำไมลูกค้าไม่เข้าเลยนะ ระหว่างนี้เราน่าจะต้องหาเก็บขยะไปก่อนพลางๆ ก่อนที่ลูกค้าจะโทรมา เฮ้ยเจ้าหุยหุยหุยตำรวจไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ปกติ ปกติ <laughs> ปกติดีครับอุ้ยหุยหุยอ๋อนี่ไงยืนอยู่นี่ ยืนอยู่นี่นะ เออ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าโดนจับแล้วจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่ารอเก็บตังค์อีกสักนิดแล้วกัน แล้วเราค่อยมา test กูฝากตังค์ก่อนเลย <laughs> แล้วเผื่อโดนจับ โอเค ในระหว่างนี้นอนแม่งเลย ได้เงินมาอีก 150 ครับ แล้วก็ได้ EXP มาอีก 80 ครับในวันนี้ เพิ่มไปครับ เป็น Stick Rat 2 Level Up แล้วได้อะไร ไม่รู้เหมือนกัน เราต้องทำการสั่งซื้อเมล็ดอีก เพราะว่าของเราหมดแล้ว สวัสดีครับคุณลุงครับ ขอซื้อของอีกได้ไหม ซื้อสักเท่าไหร่ดีล่ะ อ่ะ ซื้อสัก 4 อันละกัน ได้ใช้แน่นอน เราต้องไปซื้อถุงขยะกับถุงซิปล็อกเพิ่มนะครับในวันนี้ สวัสดีครับลุงแดน ซื้อของอีกแล้ว ถุงขยะกับถุงซิปล็อก packaging 30 ไปเลย แล้วก็มีคนส่งข้อความมา ต้องการของน่ะ 3 ชิ้นอย่างนั้นหรือ จัดไปครับ กูไปส่งให้เดี๋ยวนี้เลยเพื่อน Front of the Motel ข้างหน้าที่พักของเราเลยครับ Front Motel นี่ไง อยู่นี่ไง สวัสดีครับคุณพี่ พี่มาซื้อของใช่ไหมอ่ะ พี่ต้องการเท่าไหร่นะ3 ชิ้นใช่ไหมนะเอาไปเลย 3 ชิ้น 140 บาทครับพี่ จัดไปครับ โอ้โห smoke weed ให้ดูหนึ่งทีครับ พี่ <laughs> ยิ้มหน้าเจือน ขอบคุณมากนะพี่ชายนะ ไว้มีโอกาสนะมาอุดหนุนกันใหม่นะพี่ชายนะวิเสียงรถตำรวจ ไม่มีอะไร ไม่มีพิรุธปกติ เฮ้ย เวลาเราซื้อเมล็ดพันธุ์นะครับ การ drop ของมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยนะ อันนี้เป็น North Arcade Wall นะครับ ลองดูซิ นี่ไง น่าจะอยู่ตั้งหลังอันนี้นะครับ จัดมาเพื่อน เราก็น่าจะต้องกลับไปปลูก weed ก่อนไม่งั้นเนี่ย จะเสียเวลาเอาได้นะฮะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปส่งลูกค้า เหลือเวลาอีก 33 นาที ทำการปลูก weed ให้เสร็จเรียบร้อย แล้วเดี๋ยวค่อยไปหาลูกค้า เริ่มโปรมากขึ้น professional แล้วก็เติมน้ำปึ๊บ เติมน้ำหน่อย แล้วก็เดี๋ยวเก็บของ เก็บของในถังขยะทิ้ง เอ้า เดี๋ยวเอามาด้วย โอเค เอาไปทิ้งทั้งหมดเลย ลองดู ไอ้เจ้าถุงนี้จะได้เท่าไหร่ ดูซิ อู้15 บาท โอ้โห <laughs> เราต้องไปส่งของด้วย ส่งของที่ไหนวะเนี่ย หน้าบ้านเลย น่าจะเป็นคุณพี่คนนี้ สวัสดีครับคุณพี่เอาของมาส่งครับ นายใช่ไหม3 ชิ้นนะ 130 ครับพี่ โอ้โห bye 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 ใจครับ ดูดเข้าร้านไปเลยฮะ มีคนโทรมาสั่งของกับเราอีกแล้วครับ 2 ชิ้นอะนะ เอาหน่อยแล้วกัน นี่เห็นว่าเป็นลูกค้าใหม่ถึงยอมให้นะเนี่ย โอ้โห ลูกค้ากูอยู่ไหนวะเนี่ยหาลูกค้าไม่เจอ โอ้โห แล้วลูกค้ากูอยู่โคตรจะไกลเลยชิบหาย ไปอยู่อะไรตรงนู้น เวสพาร์คอย่างนั้นหรือ 2 ชิ้นแต่โคตรไกลชิบหาย แต่ก็คิดว่ามาสำรวจเมืองใหม่ๆมั่งแล้วกันนะ อย่างนี้สเก็ตบอร์ดก็น่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วล่ะ ดิวหุยหุยอีก1 ชั่วโมง ไอสัตว์ก็มึงดิวไกลอ่ะ <laughs> มึงวะเนี่ย มึงอยู่ไกลอ่ะ มันต้องใช้เวลาเดินทางอ่ะคนเราอ่ะ เออโอ้ตรงนี้ก็มีร้านสักเลยนะครับ ไว้เดี๋ยวมีเงินแล้วเดี๋ยวค่อยมาลองจัดกันหน่อยนะ ลองไปดูอย่างอื่นสิ ไฟฉายร้านนี้มีขายด้วย มีขายกล้วย มีขายอะไรเนี่ย ลองดู มีขายถุงขยะ มีนู่นนี่นั่น ของเล็กน้อย แล้วก็ของที่เรายังไม่สามารถซื้อได้เยอะแยะเลย แล้วตอนนี้ก็มีคนมายืนอยู่หน้าร้านพิซซ่าครับ ผมจะลองคุยกับเขา สวัสดีครับพี่เจฟ เราสามารถเอาของให้เขาลองฟรีๆได้อะนะ ลองดูแล้วกัน Let's see ลองดูซิ เป็นยังไง <laughs> โอ้โห ให้ตายเถอะของนั้นมันโคตรดีเลยนะแล้วต่อไปถ้าส่งข้อความหานายแล้วกันนะเพื่อน ได้ลูกค้าใหม่นะครับ unlock ลูกค้ามาอีก1คน แล้วกลับไปเก็บเกี่ยวของกันอีกนิดนึงแล้วกัน เรามาเริ่มเก็บเกี่ยวต้นไม้กันอีก1รอบนะครับผม ผลผลิตของเรานะครับ สวยงาม และไอ้อันนั้นคือกูจะเอาออกไม่ได้จริงๆใช่ไหมนะ แพ็คของกันต่อ บึ๊บ มีวิธีแพ็คที่เร็วกว่านี้ไหม <laughs> ขี้เกียจมานั่งแพ็คแบบนี้ป่ะ ให้ตายเถอะ มาคราวนี้ก็แบบเริ่มทำบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นก็เริ่มจะคล่องแล้วนะตอนนี้ มีคนโอ้โห มีคนส่งข้อความมาบานเลยเว้ย โอเค เอาเป็นตอนเช้าแล้วกัน เดี๋ยวกูไปส่งให้ ตอนนี้ก็นอนก่อน ทำอะไรไม่ได้ โอ้ วันนี้ได้ 350 กับอีก 195 XP ให้ตายเถอะ มาละ ในเช้าวันนี้ครับ เราต้องมาทำการซื้อ อุ้ย เดี๋ยว มีการนัดส่งของ โอ้โห แล้วอยู่โคตรไกลอ่ะ มีลูกค้านัดซื้อของเรื่อยๆเลยนะครับ แต่ว่า โอ้โห อยู่ไกลกันเหลือเกินนะพวกนี้ หากันยากนะครับ เพราะฉะนั้นสเก็ตเป็นสิ่งที่สำคัญ วันนี้เราอาจจะซื้อสเก็ตแล้วก็ได้ สวัสดีครับเจ๊ ผมเอาของมาให้ ทั้งหมด 2 ชิ้น จัดไปฮะ unlock ลูกค้ามา 7 คนเลยครับ เดี๋ยวหาเพิ่มอีกดิ เราต้องทำการดิวเพิ่ม อุ้ย อุ้ย ตกใจ คุณตำรวจ <laughs> เอ้ย พูดถึงว่า ไอ้วีลแชร์นี่เราสามารถเอาไปขายได้ไหม <laughs> ขายวีลแชร์ ฮึบ กูใส่ไปเลย ลองได้ไหม ไม่น่าจะได้ โถ่เอ้ย อย่าให้รู้นะว่าเอาไปทำประโยชน์อะไรได้นะ โดนแน่ วีลแชร์นะ หาลูกค้ากันต่อครับ ราคาเอานี่เยอะๆ 180 เงี้ย เออเนี่ย 145 เงี้ย อันเนี้ยมันน่าไปส่งแบบเนี้ย ดิวมาเลยฮะ เดี๋ยวพี่ไปส่งให้ไอ้น้อง จัดไปอีก1ครับ นี่ สวยงาม ดูโชว์เลยน้อง เอาของไปลองหน่อยแล้วกัน 1 ชิ้น ได้ลูกค้ามาอีก1คนครับ หลังจากที่ดิวของเรียบร้อย นี่ ใครนั่งอยู่ กูชวนหมดอะ <laughs> สวัสดีแว่น สนใจไหม สนใจของไหมหนุ่ม เอ้า ขอโทษ ผิดไปแล้วน่ะ <laughs> Sorry sorry โอเค แล้วก็กลับมาซื้อสเก็ต สเก็ต 1 อัน อ่ะ สวยงาม ได้สเก็ตมาละ สเก็ตไม้ สวัสดีครับพี่ชาย สนใจไหม สน เฮ้ย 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 ตำรวจ เอ้า ชิบหาย ตำรวจจับ <laughs> <laughs> ผมเปล่า ผมถูกปรักปรำ <laughs> กูไปแล้ว เฮ้ย ตำรวจอะ <laughs> ผมเปล่าอะผมเปล่าสูบอะ <laughs> ไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นน่ะ โอ้โธ่มันเกิดเรื่องเข้าใจผิดเกิดขึ้น ให้ตายเถอะ อุ้ยอุ้ยตำรวจมาข้างหลังแล้ว โอ้โหแม่งมาโคตรไวอ่ะ กูไปแล้ว กูไปแล้ว <laughs> มาแล้ว โอ้ยโอ้ยโดนช็อตไฟฟ้า โดนช็อตไฟฟ้ากูสู้ได้ไหมเนี่ย กูสู้ได้ไหมเนี่ย กูสู้นะ เดี๋ยวมึงโดนกรรไกรทิ่ม เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห แล้วของเต็มมือ อ้าว กูโดนแล้ว กูโดนแล้ว <laughs> รีบหนี รีบหนี ไปเลย ด่วนเลย ไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวนะ มันต้องหามือเปล่านะครับ ตอนนี้คือผม แบบของเต็มมือเลยไง เอาอะไรมันทิ้งอะไรได้บ้าง ของสำคัญหมดเลยนะ อันดับแรกเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อน นี่ไงเราหนีดาวได้ น่าจะหนีได้อยู่นะ หลังจากที่ไถสเก็ตอยู่นานครับ ผมก็น่าจะเหมือนจะใกล้จะหนีดาวได้แล้วนะตอนนี้ อุ้ย ข้างหลังมาอีกแล้ว โอ้โห ไปต่อ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยโจ้โหยโอ้โหโดนแล้ว โอ้ย โดนแล้ว กูโดนแล้ว โอ้ย อย่าทำกู <laughs> อย่าทำผมเลย ผมไปทำอะไรให้วะ โอเคครับ โอเคครับ ไป ไป จะรอดไหม จะรอดหรือไม่ รอดหรือไม่ อุ้ย กูไปแล้ว เฮ้ย เหมือนมีกระบองด้วยตรงนี้ กูเก็บอะไรได้มั่ง เก็บอะไรแทนได้มั่ง นี่ไงกระบอง inventory เต็มอีก เฮ้ย กูโดนปืนยิง โอ้ อย่าทำผม ผมแค่ขาย weed <laughs> ผมผิดอะไรนี่ ผมไม่ทำอะไรให้วะเย็ดแม่ <laughs> โอ้โห เอาไงดี ต้องเอาของ เอาถังขยะ เอาอะไรไปทิ้งดี อุ้ยรถตำรวจ ขึ้นได้ไหม ไม่ได้ <laughs> กูเข้าบ้านก่อน เฮ้ย โดนแล้ว อย่ายิงกู โอ้ย เข้าบ้านไม่ได้ด้วย <laughs> รถตำรวจดัก <laughs> ทำไงดีวะเนี่ย เราต้องหาอาวุธ ต้องสู้ กูทิ้งอันนี้ได้ไหมเนี่ย กูไม่เอาแล้วอะ กูไม่เอาแล้ว ขอโทษเพื่อนไอ้เหี้ย โอ้ย ตำรวจบานเลย <laughs> ไม่เอา โอ้ กูไปทำอะไรให้วะ เย็ดแม่ เย็ดแม่ โอ้ย <laughs> End of the line ครับ โอ้โห โหลด last save เรียบร้อยแล้วกูไป save อยู่ตรงไหนวะนะโอ้โหหมั่นเขี้ยวว่ะ โอ้โห เหมือนจะต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่ อีกสักพักหนึ่งเลยนะ เฮ้ย เมื่อกี้น่ะ มือผมไม่ว่างน่ะ ผมก็เลยไม่สามารถที่จะต่อยไอ้พวกนั้นได้ ให้ตายเถอะ ตอนนี้เราเอาเนี่ยเอาของมาอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ไปทำภารกิจให้เสร็จกันก็คือหา ลูกค้าอีกให้เป็น10คน ลองดู สวัสดีครับ ไม่ซื้อเหรอ มึงไม่ซื้อเหรอ มึงไม่ซื้อเหรอ ไม่ซื้อ ไม่ซื้อเหรอ ไม่ซื้อ เอาจะโทรแจ้งตำรวจด้วย โทรแจ้งตำรวจด้วย โดน มานี่ มานี่เลย <laughs> มานี่เลย <laughs> พูดให้มันง่ายหน่อย พูดไม่รู้เรื่อง นี่ลงไปเลย โอเค <laughs> ไป จัดไป <laughs> 4 บาท โอเคยังอยู่เหมือนเดิมไอ้เจ๊ นึกว่าไปแล้วสวัสดี สวัสดีครับเจ๊ สนใจซื้อของไหม สวยงาม เอาไปลองหน่อย ดีแล้วค่อยว่ากันนะ สวัสดีหนุ่ม สนใจเอาของไปลองหน่อยไหมเล่า ลองดู ของดีก็บอกได้ ได้ลูกค้าใหม่มาอีกหนึ่งครับ สวัสดีตอนบ่ายหนุ่ม สนใจของไหมเล่า เอาไปลองดู เผื่อจะได้ชอบอะนะ ขออีกหนึ่งคน แล้วเดี๋ยวจะกลับไปหาเจ๊ นี่ไง ไอ้หนุ่มนี่แหละ สวัสดีหนุ่ม เอาของไป ของดี รับรองชอบแน่นอน ได้ลูกค้ามาอีกหนึ่งคนครับ กลับไปหาเจ๊ที่ร้านอาหารจีน นี่ แล้วในระหว่างทางผมก็จะมาเอาอันนี้ด้วย ไม้เบสบอล จะไม่มีใครมารังแกเราได้อีกแล้วนะครับ กลับมาหาเจ๊อีกหนึ่งรอบ ต้องใช้เงิน 500 บาทอย่างนั้นหรือ ส่งของซะหน่อยครับ เงินไม่พอ ต้องมาส่งที่ไหนวะนะ สวัสดีครับ ของมาส่งก่อนถึงที่หมาย ทันใจแน่นอน 3 ชิ้น ไปเลยเพื่อน มาแล้วเงิน 500 บาท มาเพื่อน คุณมิสเตอร์หมิง 500 บาทครับ ซื้อห้องด้านบน Move the grow tent and the packaging station to the new room เฮ้ย แล้ว new room อยู่ไหนล่ะ โอ้ ข้างหลังนี่หรือเปล่า นี่คือห้องใหม่แล้วหรือเปล่า นี่ไง โอ้โห ให้ตายเถอะ โอเค เราต้องไปรีบย้ายของมาละ แต่เดี๋ยว หมั่นเขี้ยวอ่ะ กูขอก่อนไอ้สัตว์ กูหมั่นเขี้ยวมึง <laughs> หมั่นเขี้ยว หมั่นเขี้ยวมึงมาก หมั่นเขี้ยว เฮ้ย ให้ตายเถอะ เฮ้ย เดี๋ยวๆโอ้โหรถตำรวจ รถตำรวจ อย่ายิง อย่ายิง หยุดยิง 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 <laughs> อย่าทำผม พวกคุณบีบให้ผมต้องทำแบบนี้ <laughs> ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยผมแค่ขายวีดน่ะ มีอีกไหม ไอ้ตัวไหนห้าวๆ มึงมาเรียกมาให้หมดทั้งกรมเลย เรียกมาให้หมดทั้งกรมเลย มีอีกไหมขโมยปืนได้ไหมเนี่ยเอ๊ะแล้วตำรวจก็หายไปเว้ย สลบกันหมดเลยนะ พอลองตีจริงๆ แล้วก็ไม่มีอะไรเว้ย มันก็ไม่ได้น่ากลัวแบบที่คิดนี่หว่า โอเคครับ คนดูสำหรับชีวิตการเป็น dealer ใน Schedule 1 ในวันนี้นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะคนดูนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์กดติดตาม หรือส่ง Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้กับผมได้นั่นเองนะคนดูนะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมไปละจ้า